พี่แม่งโคตรดีอ่ะ ถ้าไม่ว่ามีแฟนแล้วจะขอเป็นเมียเลยคือแบบหล่อเท่ <laughs> อันนี้คือมาแนววายๆหน่อยนะฮะ ชอบเวลาได้ดูคลิปจื้อนะ ถึงคลิปไหนไม่ตลกก็เอามือจักจี้ตัวเองให้ตลก <laughs> เฮ้ยมันคือการชมหรือว่าการอะไรเนี่ยนะฮะ สวัสดีครับขงจื๊อนะฮะ วันนี้อีกแล้ว เจอกันบ่อยๆนะครับ ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ นี่กับช่องขงจื๊อนะครับ ทุกคนก็จะลุ้นว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยมาในคอนเทนต์อะไรนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์เราก็จะแปลกใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวขอเท้าความก่อนว่าขงจื๊อเนี่ยได้ทำ YouTube จริงๆ จังๆเนี่ยมาประมาณหนึ่งปีนิดๆแล้วนะครับหนึ่งปีกว่าๆหน่อยๆเออแล้วกันสร้างคลิปมาเยอะแยะมากมายนะครับหกสิบกว่า อี พี นะครับผมเป็นขงจื๊อ อี พี แล้วตามสไตล์ของคนทำคลิปครับต้องลงคลิปไปแล้วก็ดู feedback คนคอมเมนต์ว่ายังไงคนชอบคลิปอะไรคนอยากให้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ว่าอ่านเกือบหมดเหมือนกันนะอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ปั่นคอมเมนต์ให้กำลังใจคอมเมนต์ติชมนะครับคอมเมนต์ด่าคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็น้อมรับนะครับน้อมรับแล้วก็พร้อมที่จะนำคอนเทนต์นั้นๆเนี่ยมาปรับปรุงเพื่อให้เราทำผลงานที่ดีขึ้นต่อไปนะครับผมแต่เวลาเจอบ่อยๆเนี่ยเจอคอมเมนต์ด่าหรือว่าคอมเมนต์ที่ไม่ดีบ่อยๆแล้วก็รู้สึกไม่ดีนะครับไม่ได้แบบว่าจะมองข้ามผ่านไปได้ง่ายอะไรขนาดนั้นครับบางทีวันนี้ก็เลยคิดว่าถ้าเราเลือกได้เราอยากจะอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆอ่ะได้ไหมอยากจะแบบว่ามีแต่คอมเมนต์ดีๆมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยเมื่อ สามสิบนาทีที่แล้วผมก็เลยไปตั้งคำถามใน ไอ จี Story นะครับเป็นแบบว่าเอาดีเข้าตัวจัดๆอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูก็อยากจะอ่านแต่คอมเมนต์ดีๆอ่ะเออก็เลยไปเขียนใน story ไอ จี ว่าอยากให้ทุกคนชมหรือให้กำลังใจในการทำงานหน่อยครับหรือว่าแบบไม่มีเหตุผลก็ได้ถ้าไม่รู้จะพิมพ์อะไรให้พิมพ์แค่สู้ๆ <laughs> เราอยากได้กำลังใจดีๆนะครับอยากรู้ว่ามีคนที่รักเราเยอะหรือเปล่ามีบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มาดักอ่านแล้วกันไม่มีใครมาให้กำลังใจโดยธรรมชาตินะครับเราก็สร้างกำลังใจขึ้นมาเองให้ทุกคนมาคอมเมนต์เราเองเลยว่ามาชมผมมาให้กำลังใจผม <laughs> มามามารู้สึกดีว่ะวันนี้จะมีแต่คนชมหรือให้กำลังใจนะครับเออขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจากใจจริงๆนะครับผมก็เหมือนได้รู้ว่ามีคนยังรักเราก็มีอยู่นะครับผม คุณ Friday ห้า November นะครับเป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้พี่มีความสุขกับชีวิตตัวเองให้มากๆขอบคุณนะครับอ่าต่อไปคุณจีจีขอบคุณค่ะที่ทำให้ยิ้มได้ ขอบคุณเช่นกันนะครับผมเหมือนไม่ใช่รายการ คิว แอนด์ เอ เหมือนรายการแบบว่าให้ทุกคนมาอวยผมมาชมมาให้กำลังใจผมเฉยๆเลยนะฮะวันนี้สู้ๆครับพี่ผมคอย support เป็นกำลังใจให้พี่อยู่นะครับขอบคุณมากสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยและจะติดตามผลงานตลอดไปอ่า เอาเป็นว่าผมอาจจะอ่านไม่หมดนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกอ่านแค่อันที่มันแบบจึ๊กเข้ามาในใจหน่อยแต่ผมอ่านแหละเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมอ่านให้ครบเลยแต่ว่าในคลิปนี้อาจจะไม่ได้อ่านออกเสียงนะครับก็ขอโทษด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวอ่านยาวๆเลยแล้วกันแบบว่าเอาให้ลอยนอนหลับแบบลอยตัวไปเลยนะฮะเป็นแรงบันดาลใจเรื่องร้องเพลงเลยครับชอบมากอืมสู้ๆครับพี่อยากให้พี่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้ไปตลอดครับอืมขอบคุณครับชอบทุกๆคลิปของพี่ตลกผ่อนคลายคลายเครียดมาดูคลิปพี่ขำท้องแข็งเลยจะติดตามผลงานทุกๆอย่างนะคะสู้ๆนะคะอ่าขอบคุณครับพี่แม่งโคตรดีอ่ะถ้าไม่ว่ามีแฟนแล้วจะขอเป็นเมียเลยคือแบบหล่อเท่ <laughs> อันนี้คือมาแนววายๆหน่อยนะฮะ ชอบเวลาได้ดูคลิปจื้อนะถึงคลิปไหนไม่ตลกก็เอามือจักจี้ตัวเองให้ตลก <laughs> เฮ้ยมันคือการชมหรือว่าการอะไรเนี่ยนะฮะจับที่หัวดูครับจะได้รู้ว่ายังมีผมนะขอบคุณนะครับสู้ๆพี่ขงจื๊อของหนูเก่งอยู่แล้วไม่ว่าพี่จะเจออะไรมามากแค่ไหนขอให้พี่สู้ๆเข้าไว้นะคลิปของพี่ทำให้หนูมีความสุขขอบคุณครับ ขอบคุณจากใจเลยนะฮะขอให้พี่สู้ๆนะถ้ามีอะไรไม่ดีเข้ามาก็ขอให้พี่ผ่านมันไปด้วยดีให้ทำทุกอย่างให้ราบรื่นอยู่เป็นความสุขให้ เอฟ ซี นานๆขอบคุณมากครับผมจะอยู่เป็นความสุขให้ เอฟ ซี นานๆนะฮะผมชอบผลงานของพี่มากเลยครับสู้ๆครับก็ไม่มีอะไรครับชอบพี่มากครับไอดอลขอบคุณครับขอบคุณที่เลือกผมเป็นไอดอลนะครับขอบคุณที่เลือกคนอย่างผมแล้วกันเป็นไอดอล เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะขำบ้างแป๊กบ้างเรียนรู้กันไปค่อยๆปรับนะคะรอดูความสำเร็จพี่ขอบคุณครับขอบคุณที่ตามกันเด้อสู้ๆนะทำไมช่วงนี้ดูเศร้าๆจังก็ไม่ได้เศร้าหรอกครับแต่ว่าเราอยากจะได้กำลังใจเอออยากจะมีกำลังใจดีๆมาเรื่อยๆนะครับผมก็ใครที่คอมเมนต์ก็ ชมกันหน่อย <laughs> ชมกันหน่อยด่าก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมก็ยินดีที่จะน้อมรับเข้ามาปรับปรุงนะครับผมแค่วันนี้อยากจะฟังแต่คำชมไม่เฉยอ่าก็เลยตั้งคำถามนี้ขึ้นมาอืมเป็นกำลังใจให้พี่จือนะ ทุกครั้งที่พี่ร้องเพลงแปลกๆคือสร้างเสียงหัวเราะแล้วหนึ่งพี่ต้องยิ้มมาเยอะนะอ่าขอบคุณครับคือตั้งแต่ทำ YouTube มาก็สนุกทุก อี พี เลยทำต่อไปเรื่อยๆนะครับติดตามผลงานอยู่ขอบคุณครับเสียงพี่คือความสุขของหนูค่ะตอนร้องเพลงก็ดีหัวเราะก็ดีแค่เสียงพูดยังดีมีความสุขไปหมดสู้ๆนะ เฮ้ยวันนี้นอนหลับฝันดีแน่ๆเลยว่ะผมคิดว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรฮิวตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับบางทีการทำงานมันเหนื่อยคนก็น่าจะพอรู้ๆกันอยู่ว่าผมทำงานคนเดียวนะครับผมก็มีคนตัดต่ออีกคนหนึ่งที่เหลือผมก็ต้องคิดหาไอเดียใหม่ๆตลอดคิดงานถ่ายงานอะไรเงี้ยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมบางวันมันก็เหนื่อยเออเราก็อยากได้กำลังใจอย่างเช่นวันนี้นะฮะสู้ๆครับรอชมคลิปสนุกๆครับชอบพี่ร้องเพลงมากอยู่ใน playlist เลยขอบคุณครับสู้ๆนะไอ้เต้าขงจื๊อเรามีความสุขกับทุกคลิปที่แกทำเราเป็นกำลังใจให้นะอืมขอบคุณมากครับถ้าชีวิตมันเศร้าก็กินเหล้าเบียร์ครับเออนะอันนี้ถูก <laughs> อย่าท้อนะท้อมีไว้ให้ลิงถืออ่าถึงแม้มุกจะเก่านะครับแต่ว่าก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันแล้วกันสู้ๆนะครับพี่จื้อชอบดูคลิปพี่มากเลยค่ะเวลาเครียดแล้วมาดูคลิปพี่เครียดกว่าเดิมอีกค่ะ <laughs> แล้วเขาตบท้ายด้วยว่าล้อเล่นเออสู้ๆครับพี่จื๊อขอให้พี่คิดคอนเทนต์อาหารให้พวกเราชมนะครับพวกเราอยู่ข้างๆพี่เสมอขอบคุณครับเออก็ดีเหมือนกันนะทำอะไรแบบนี้อยากจะทำบ่อยๆเลยอ่ะเออมันเป็นพลังบวกให้ชีวิตเราสู้ๆนะคะเวลาเหนื่อยแล้วมาดูคลิปพี่นี่คือหายเหนื่อยเลยชอบมากๆดูทุกคลิปเลยขอบคุณครับสู้ๆนะอันนี้เขียนเป็นภาษาอังกฤษจะคอยติดตามทุกคลิปเลยค่ะครับผมสู้ๆนะครับพี่ขงจื๊อหนูจะคอยติดตามคลิปของพี่ทุกคลิปเลยนะอ่าคนพิมพ์ว่าสู้ๆเยอะว่ะทำยังไงให้มันเป็นคอนเทนต์ทุกครั้งที่อ่านคำว่าสู้ๆผมจะอ่านเป็นห่อแรกแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะโอเคนะอ่านคำว่าสู้ๆเป็นคำว่าห่อแรกชอบพวกพี่มากห่อแรกครับพี่ <laughs> อยากบอกว่าพี่เป็นคนสนุกมากชอบดูทุกคลิปพี่ขงจื๊อหรือพี่ๆโอฮาน่ารักมากขงจื๊อห่อแรก มาไกลขนาดนี้ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแล้วค่ะพัฒนาและห่อแรกต่อไปนะครับห่อแรกนะจะติดตามพี่จื้อแบบนี้ตลอดตลอดขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้ครับทำคลิปสนุกๆมาบ่อยๆนะครับน้ำมันพายแซบป่ะเนาะแซบครับแซบ ขอให้การงานรุ่งเรืองครับพี่จื้อแล้วก็ขอให้คอแข็งๆตลอดไปครับไม่ได้คอแข็งเลยเนี่ยห่อแร่ห่อแร่ห่อแร่อะไรสู้สู้ๆไงห่อแร่ห่อแร่ห่อแร่ฮ่าฮ่าหนูชอบพี่ขงจื๊อมากเลยค่ะดูคลิปพี่ทีไรขำตลอดเลยเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆครับพี่ขงจื๊อ สู้ๆครับติดตามเสมอเอ้ยห่อแรกค่ะเออเปลี่ยนมาสู้ๆเหมือนเดิมดีกว่าเนาะห่อแรกมันแปลกๆไงไม่รู้วะมันแปลกอยู่แล้วแหละไอ้บ้าเวลาดูคลิปพี่ไม่เห็นต้องจี้เอวแบบที่บอกเลยแค่นั่งดูก็ หาจะตายแล้วขำหรือเปล่าน้องจะพิมพ์คำว่าขำหรือเปล่าขำนะต้องพิมพ์ว่าขำพี่แม่งเท่จริงๆผมชอบพี่มากๆผมมาอยู่ต่างประเทศต้องห่างไกลจากบ้านพอได้ดูคลิปพี่มันก็ทำให้ผมหายเหงายินดีมากครับผมอยากจะทำแบบนี้แหละครับผมก็สร้างคลิปมาไม่ได้คิดมากอะไรไม่ได้คิดว่าตัวเองเด่นตัวเองดังอะไรนะครับคิดแค่ว่าเออเราจะทำคลิปตลกๆให้ทุกคนดูแล้วพอได้ยิ้มสักนิดหนึ่งก็พอคลิปอาจจะไม่ได้ฮามากอาจจะไม่ได้เป็นตลกมืออาชีพนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบได้ยิ้มมุมปากแจ๊ะๆนิดนึงนะครับผมอันนี้เป็นภาษาอีสานฮักช่องไอจื้อเป็นกำใจให้ไอเด้อครับผมกำลังใจนะ สู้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 มาเตอร์ครับ <laughs> เออไอเจมไอเจมฝึกงานจบแล้วทุกคนมันก็ไม่ได้เป็นเป็นตากล้องช่วยผมแล้วเดี๋ยวรอเด็กฝึกงานรุ่นต่อไปนะครับขอให้พี่จื้อทำเพลงออกมาเยอะๆจะมีแค่หนึ่งคนที่ฟังหนึ่งคนนั้นจะเป็นผมเอง สุดยอดจริง สู้ๆนะคะขอบคุณที่ผลิตคลิปตลกๆขำๆออกมานะคะอย่างน้อยในวันที่แย่ก็ยังมีคลิปของพี่ที่ทำให้ยิ้มได้เดินหน้าต่อไปนะคะขอบคุณครับกลับจากเรียนเหนื่อยๆก็มาชาร์จแบตให้ตัวเองด้วยการนอนดูคลิปตั้งใจทำคลิปต่อไปนะคะไอ้เต้าความรักงอไอ้เต้าความรัก ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นช่องแรกนะที่แบบว่าตั้งคำถามเพื่ออวยตัวเองแล้วก็มานั่งอ่านให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ผลประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับที่มีคนมาให้กำลังใจผม <laughs> ถือว่าผมได้มีปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับแล้วกันนะครับเหมือนเราได้คุยกันเนาะสู้ๆค่ะนี่จะคอยติดตามพี่ตลอดจะคอย support พี่ตลอดไปเลยนี่ชอบดูคลิปพี่มาก fighting ค่ะ สู้ๆนะคะอย่าท้อแท้ค่ะขอให้ยอดวิวของจื้อเยอะๆนะหนูติดตามตลอดเลยเด้อขอบคุณครับอุ้ยหมดแล้วหมดแล้วสู้ๆอ้ายสู้ๆนะคะพี่จื้อสู้ๆครับพี่จื้ออ่าหมดแล้วนะครับผมสำหรับการอ่านคำชมในวันนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าบางทีคนเราก็ต้องการพลังบวกบ้างเออก็เลยจัดการพลังบวกให้ตัวเองสักนิดนึงมาให้กำลังใจมา support เยอะแยะมากมายครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึง สี่แสน sub เว้ยทุกคนเรา สี่แสน sub แล้วแล้วผมก็สัญญาว่าผมจะสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมผมจะทำให้มันล้าน sub ให้ได้บางทีอาจจะเป็นความหวังที่สูงไปนะครับผมแต่ว่าถ้าคนดูยังช่วย support อยู่ยังดูกันไปเรื่อยๆอยู่แล้วผมก็ยังสร้างผลงานนี้อยู่ผมเชื่อว่าทุกคนและผมก็จะไปพร้อมกันนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับใครจะติจะชมหรือว่าจะให้ปรับปรุงอะไรบ้างอยากให้มีอะไรอยากให้ทำอะไรเพิ่มบ้างก็พิมพ์เม้นเข้ามาเลยนะครับผมจะอ่านตลอดเลยนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมมีเสื้อเท่ๆจ๊าบๆที่ขงจื๊อสโตร์ด้วยนะแล้วก็มีแก้วเยติมีไฟแช็กแล้วก็มีช่องใหม่นะครับผมชื่อว่า เอ โอ เค เจ เป็นช่องที่จะทำเพลงมาให้ฟังมีทั้งเพลงปั่นๆเพลงเพราะๆเพลงดีๆอะไรเงี้ยจะพยายามสร้างผลงานให้เรื่อยๆให้ได้ดูกันเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งคอนเทนต์ทั้งเพลงนะครับผมจะให้ทุกคนได้ดูไม่ขาดสายตาเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการดูคลิปของขงจื๊อนะครับผมสำหรับวันนี้ขงจื๊อขอลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ขอกลับไปนอนฝันดีก่อนขอบคุณทุกคนที่ชมเลยนะครับ ห้าทุ่มแล้วไปเดี๋ยวไปซื้อเบียร์ไม่ทัน
เข้าใจ ที่เธอเข้ามาทำลายความรู้สึกดีๆที่มีให้ เธอมาเข้าในใจเพื่อทำร้าย